สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอรนิช จันสีดานะคะ วันนี้จะมาทำกิจกรรมฐานที่ชื่อว่าท่อส่งน้ำค่ะ โดยท่อส่งน้ำนะคะจะมีอุปกรณ์ดังนี้ค่ะ หนึ่งนะคะ ขวดพลาสติกค่ะ สองนะคะ ลูกโป่งค่ะ สามนะคะ จะเป็นดินน้ำมันค่ะ สี่นะคะ สกอตเทปค่ะ ห้า กรรไกรค่ะ หกนะคะ จะเป็นคัตเตอร์ค่ะ หรือมีดก็ได้นะคะ เจ็ดนะคะ จะเป็นหลอดนะคะ เป็นหลอดที่มีขนาดแล้วก็ลักษณะแบบต่างๆค่ะ อันนี้จะเป็นหลอดที่มีขนาดใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นหลอดที่มีขนาดเล็กลง แต่ว่าอันนี้จะเป็นหลอดตรงนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นหลอดที่งอได้นะคะ จะเปรียบเสมือนข้อต่อของท่อนะคะ แล้วก็อุปกรณ์สุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นน้ำนะคะ ที่เราจะใช้ทดลองส่งน้ำไปในท่อที่เราสร้างขึ้นค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็คุณครูก็ต้องขอคุณครูผู้ช่วยมาช่วยคุณครูหนึ่งท่านนะคะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำขวดน้ำนะคะ ขึ้นมาแล้วก็เจาะรูนะคะ เจาะรู เจาะรูของขวดน้ำนะคะ เจาะรูให้เท่ากับขนาดของหลอดนะคะ ที่เราจะใส่เป็นท่อส่งน้ำนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะนำดินน้ำมัน ดินน้ำมันนะคะ แล้วก็สกอตเทปนะคะ ซึ่งจะเป็นตัวยึดระหว่างท่อของเรานะคะ แล้วแต่ว่าเด็กๆจะเลือกใช้อุปกรณ์หรือว่าการแปะรอยรั่วซึมแบบไหนนะคะ มา มาเชื่อมที่ท่อของเรานะคะ เพื่อไม่ให้น้ำมันไหลออกมานะคะ ตอนนี้นะคะ คุณครูก็กำลังแกะดินน้ำมันอยู่นะคะ
แกะเยอะไหมคะคุณครูคะ
อ่าสักประมาณหนึ่งก้อนได้เลยค่ะ
หนึ่งก้อนเอาเอาก้อนของคุณครู
ค่ะ แล้วเรานะคะก็จะใช้ดินน้ำมันนะคะ แปะไปที่รอบๆท่อของเรานะคะ เมื่อเราต่อท่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของท่อเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถงอนะคะ แล้วก็ดัดไปฝั่ง หลายๆทางได้นะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาทดลองใส่น้ำลงไปในขวดแล้วก็ ให้มันไหลลงไปตามท่อนะคะ ว่าน้ำมันจะไหลลงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้ใส่น้ำก่อนนะคะ จะสังเกตเห็นว่าน้ำนะคะจะไหลออกมาทาง ปลายท่อนะคะ ค่ะเมื่อเราได้ท่อนะคะ แล้วเราอยากให้แรงดันน้ำมันเพิ่มขึ้นนะคะ เราก็จะใช้ลูกโป่งนะคะที่มัดนะคะ ปากลูกโป่งไว้เรียบร้อย แล้วก็นำมาครอบที่ปากของขวดน้ำนะคะ แล้วเราก็จะ หย่อนท่อลงนะคะ พร้อมกับ แกะนะคะ ลูกโป่ง ที่เราใช้ มัดไว้ อ่าน้ำมันก็จะไหลแรงขึ้นนะคะ เพราะลูกโป่งเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นปั๊มน้ำนะคะ ที่จะช่วยสูบน้ำให้น้ำนะคะ แรงขึ้นแล้วก็ดันน้ำออกมาจากท่อส่งน้ำได้เร็วมากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับประโยชน์ของท่อส่งน้ำนะคะ ที่เราจะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น การรดน้ำในสวนผลไม้ที่ต้นไม้อยู่ห่างกันนะคะ เป็นระยะทางที่ค่อนข้างจะไกลนะคะ เราก็จะต่อท่อเนี่ยส่งน้ำออกไปให้ได้หลายๆทิศทาง แล้วก็ส่งน้ำโดยการใช้ปั๊มน้ำเนี่ยมาเป็นตัวดันแล้วก็ดันน้ำไปให้ถึงต้นไม้นะคะ ที่เราปลูกไว้นั่นเองค่ะ ขอบคุณค่ะ